สิบสอง ชินบัญชร ชะยาสะนากะตา พุทธา ชิตวามารังสะวาหะนัง จะตุชัจจาสะพัง ละสัง เยปิวิงสุ นะราสะภา ตัณหังกะราทะโย พุทธา อัฏฐวีสะติ นายะกา สัพเพปะติฏฐิตา มัย หัง มัตตะเก เตมุนิสะรา สีเสปะติฏฐิโต มัยหัง พุทโธธัมโม ทะวิโรจะเน สังโฆปะติฏฐิโต มัยหัง อุเร สัพพะคุณากะโร หะทะเยเม อะนุรุทโธ สารีปุตโตจะ ทักขิเน โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะ วามะเก ทักขิเน สะวะเน มัยหัง อาสุง อานันทะ ราหุโล กัสสโปจะ มหานาโสโม อุภาสุง วะมะโสตะเก เกสะโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะ ปะภังกะโร นิสัน นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มะเหสีจิตตะวาทะโก โสมัยหัง วะทะเน นิจจัง ปะติฏฐาสิ คุณากะโร ปุณโณ อังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทะสีวะลี ถะระปัจจะอิเม ชะตา นะราเต ติละกามะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตา ชินาสา วะกา เอเตสีติ มหาเถระ ชิตะวันโต ชิโนระสา ชะลันตา สีละเต เชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา ระตะนังปุริโต อาสิทักขิเน เมตตาสุตตะกัง ทะ ธะชัชฆัง ปัจฉะโต อาสิ วาเม อังคุลิมาละกัง ขันธะโมระปะริตตะจะ อะ ตานะ ติยะสุตะกัง อากาเส ฉัททะนัง อาสิ เสสาปาการะสันติตา ชินา นา นาวะระสังยุตตา สัตตัป ปากาละ ลังกะตา วา ตะปิตา ทะสันตา สาตา พาหิรัญญาตุปัทถวา อะสาสาวิ นะยัง ยันตุ อะนันตะชินะ เตชะสา วะสะโต เม สะกิจเจนะ สะทา สัมพุทธปัจฉะเล ชินะปัจฉะระมัชฌะหิ วิหะ รันตัง มะหีตะเล สะทาปาเลนตุเม สัพเพ เตมะหาปุริสาสะภา อิจเจวะมันโต สุคุโตสุ รักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัททะโว ธัมมะนุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตะราโย สัม ธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิ ชินะปัจฉะเลติ สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงมหัสสะมะ ภินิมมิตะสาวุทันตัง คีเมขะลัง อุทิตะโฆระสะเสนะมานัง ทานิทิ ธัมมะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ มาลาติเรกะมาภิยุตตมะ สัมภะรัตติง โหรัมปะนัน ขะวะกะมัทธะ มะทัฏฐะ ยักขัน ขันตีสุทันตะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ นาลาคิริง ขะชะวะรัง อติคันธภูตัง ทาวัคขิจักกะมัสสนีวสุธารุณันตัง เมตตัมภุเสกะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตะขัคคะมิตะหัตถะสุธารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิภิสังขตมโน ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ กัตตวานะกัตตมุทะลัง อิวะคัพ ภีนิยา จินจายะทุฏฐะวะจะนัง ชะนะกายามัชเช สันเตนะโสมะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายะ สัจจะ จะกะวาทะเกตุงวาทา ภิโลปิตะมะนัง อภิอันธภูตัง ปัญญาปะทีปะชะลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทะภุชะคัง วิพุธัง มะหิทธิง ปุตเตนะ เถระภุชะเคนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกขะหัตถุถิพุทเคนะสุทัณหะ หัตถัง ธัมมังสุ วิสุวิ สุติมิภกาภิธานัง ญาณคะเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชะยะมังคะลาอัฏฐคาถาโยวจโนทินะทิเนสะระเตมะตันทีหิตวากววิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขังอธิกเมยกะนะโรสัปปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานีนังปูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพปา ติขมังเอเตนะชัจจวาเช นะโหน ตุเตชยมังคะลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัฑฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชัยยันสุชยมังคะเล อัปปราชิตปันเลเกสีเสปะ คะวิโบคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคาปะโทปะโมทาภิสุนัขขันตังสุมังคลังสุปะภัท หาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิมทังธัมมจารุ สุปะทิขัง ขินังกายากัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมัง ปะนีเทเตปะทาขินาปะทาขินานิกัตตวานลพันตัตเต ปะทาขิเน ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต